สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับการพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกของวันอาทิตย์ที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันวาทีร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศค่ะ มาดูกันว่าวันนี้จะมีลักษณะอากาศแบบใดกันบ้าง จากภาพแผนที่นะคะ เราจะเห็นว่าร่องมรสุมได้พัดผ่านทางตอนบนของประเทศไทยนะคะ ผ่านทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบนเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทางด้านเวียดนามตอนบนค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวารินะคะ จะเห็นว่าบริเวณภาคใต้ตั้งแต่เพชรบุรีจนถึงทางด้านนครศรีธรรมราชมีเมฆค่อนข้างน้อยค่ะ แต่ว่าตั้งแต่จังหวัดพัทลุงลงมาจนถึงจังหวัดนราธิวาสจะมีเมฆมากค่ะ จากเรดาร์สุราษฎร์ธานีพบฝนกำลังอ่อนถึงปานกลางอยู่ทางระนองนะคะ ชุมพรและก็ทางสุราษฎร์ฝั่งตกค่ะ จากเรดาร์สทิงพระนะคะเช้านี้เห็นฝนกำลังอ่อนนะคะ อยู่ทางทะเลอันดามันตอนล่าง จังหวัดยะลาและก็นราธิวาสบางส่วนค่ะ รายงานอุณหภูมิภาคใต้ฝั่งออกค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานวัดได้ สามสิบหกจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสที่อำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานี และก็อุณหภูมิต่ำสุดเช้านี้วัดได้ ยี่สิบสามจุดห้า องศาเซลเซียสนะคะที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีค่ะ รายงานปริมาณฝนสถานียี่สิบสี่ชั่วโมงของภาคใต้ฝั่งออกค่ะ ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าเมื่อวานจนถึงเจ็ดโมงเช้าวันนี้ เห็นว่านะคะมีฝนเล็กน้อยค่ะ ตั้งแต่ ประจวบชุมพรลงมาจนถึงทางด้านตอนหลังถึงนราธิวาสเลยค่ะ โดยวัดฝนมากสุดได้ เก้าจุดเจ็ด มิลลิเมตรค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งออกค่ะ ช่วงนี้ได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และก็อ่าวไทยเราทำให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่และก็มีฝนหนักได้บางแห่งค่ะ จะเห็นวันนี้ตั้งแต่เพชรบุรีประจวบชุมพรสุราษฎร์ค่ะ นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสนะคะ มีฝนได้ร้อยละสี่สิบของพื้นที่นะคะ และก็มีอากาศร้อนในตอนกลางวันได้บางแห่งด้วยค่ะ อุณหภูมิค่ะสำหรับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ในช่วง ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วง สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ขอให้พี่น้องประชาชนนะคะ ช่วงนี้ก็ยังคงระมัดระวังอันตรายจากเกิดที่เกิดจากฝนฟ้าคะนองและก็ลมกระโชกแรงด้วย ส่วนพี่น้องชาวเรือชาวประมงเดินเรือโดยความระมัดระวังหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ลมช่วงนี้ยังคงเป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงทำให้มีคลื่นทางฝั่ง หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะ แต่ว่าบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรได้ ดังนั้นพี่น้องชาวเรือชาวประมงอย่าลืมค่ะ หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและก็พยายามเดินเรือด้วยความระมัดระวัง คาดหมายภาวะอากาศเจ็ดวันข้างหน้าในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบเก้า นี้ค่ะสำหรับภาคใต้ตอนบนบริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบชุมพรและก็สุราษฎร์นะคะ จะมีฝนร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ตลอดช่วงเลยค่ะ ในส่วนของภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่นครพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสจะมีฝนได้ร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ตลอดช่วงเช่นกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งออกไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง YouTube ของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งออกไว้ด้วย และเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้วันนี้สวัสดีค่ะ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน